ผู้หญิงกับผู้ชาย ใครปากกับใจไม่ตรงมากกว่ากัน ผลโพลออกมาว่า ผู้หญิง เจ็ดสิบเจ็ดจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ ผู้ชาย ยี่สิบสองจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลิฟติวเตอร์จะฟันธงยังไงดีคะ
สรุปว่าทั้งผู้หญิงและผู้ชายเนี่ยมักจะมองเห็นว่าผู้หญิงส่วนใหญ่ปากไม่ตรงกับใจใช่ไหมครับจากการเสียงโหวตใช่ไหมครับคือถ้าเกิดนั่งมองเนี่ยที่จริงแล้วก็คือผู้หญิงเขาไม่อยากจะตัดสินใจ เขาอยากจะให้ผู้ชายของเขาเนี่ยเป็นคนตัดสินใจ เลือกอะไรที่ทำให้เขาถูกใจใช่ไหมพี่ภูมิใช่ไหมตะกี้ที่พูดใช่ไหม
ครับ
คือผู้หญิงเนี่ยในความรู้สึกลึกๆเนี่ยอยากจะมีความรู้สึกว่าถ้าเธอรักฉันจริงนะเธอน่าจะรู้ใจฉันน่ะ
ต้องเข้าใจต้องรู้ใจ
เออเพราะฉะนั้นเวลาฉันพูดอะไรเนี่ยฉันก็ลองพูดไปอีกสักทางสิ เผื่อเธอจะรู้ใจฉันแล้วผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่แฟนหรอกนะแม่เราก็เป็นอย่างนั้นลูกสาวเราก็เป็นอย่างนั้น นะคือผู้หญิงจะมีปฏิกิริยาแบบนั้นกับคนที่รัก ไม่ว่าคนที่รักจะเป็นชายคนรัก สาวคนรักก็ได้โดยนี้นะครับหรือว่าเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือลูกชอบลองของอะ ว่าเขารู้ใจฉันจริงหรือเปล่าก็ลองพูดอย่างนี้ดูที่จะถูกใจไหมซึ่งหลายต่อหลายครั้งมันก็เจอกรณีที่ว่าไปเจอซื่อบื้อเขา นะมันไม่ตอบตรงกับใจขึ้นมานั่นก็คือเรื่องนั้น ส่วนใหญ่ผู้หญิงจะเป็นเ, เวลาที่พูดเรื่องที่ไม่ตรงกับที่ความคิดเนี่ยมักจะเป็นเรื่องการทดสอบว่าคนที่เธอรักเนี่ยยังรักและเข้าใจเธออยู่หรือเปล่านะครับและถ้าเกิดว่าเกิดความเชื่อมั่นแบบนั้นแล้วการทดสอบก็จะน้อยลงไปเรื่อยๆ นะครับเพราะฉะนั้นที่ผู้หญิงเขางอนที่ผู้หญิงเขาทำแบบนั้นเนี่ยเขาลองทดสอบความรักอยู่ เราจึงเห็นอยู่เป็นประจำที่เขาพูดออกมาว่า ถ้าผู้หญิงบอกว่าไม่เนี่ยแปลว่าอาจจะ ถ้าผู้หญิงบอกว่าอาจจะแปลว่าโอเค นะและไม่มีผู้หญิงคนไหนที่บอกโอเคง่ายๆครับ ในขณะที่ผู้ชายตรงข้ามที่พี่ภูมิบอกถ้าผู้ชายบอกโอเคจำไว้นะน้องๆแปลว่าอาจจะ ถ้าผู้ชายเขาบอกอาจจะ แปลว่าไม่ครับเพราะผู้ชายจะไม่ชอบพูดคำว่าไม่เนื่องจากรู้ว่าผู้หญิงไม่อยากฟังคำนั้น เพราะการที่แต่ละคนเนี่ยพูดไม่ตรงกันไม่ตรงกับใจก็คือรู้ว่าอีกคนนึงเนี่ยไม่อยากฟังไอ้คำตรงๆนะครับมันจึงต้องมีวิธีสื่อสารซึ่งถึงไม่ตรงและเข้าใจกันชีวิตรักจะยืนยาวเพราะมัวแต่มาทดสอบความรักทดสอบอะไรก็อยู่แบบนี้มันก็จะยิ่งระแวงกันมากขึ้นเมื่อระแวงมากขึ้นความรักมันก็จะเจือจางครับนั้นถามว่าใครมากกว่ากันผมจะตอบแบบนี้เลยครับแบบนักวิชาการบางเรื่องต้องใช้นักวิชาการว่ามันพอๆกันขึ้นอยู่กับสถานการณ์นั้นใครจะต้องเป็นคนจัดการครับแต่เราจะเห็นว่าในสังคมผู้หญิงมีความจำเป็นที่ต้องใช้สถานการณ์นั้นมากกว่าแค่นั้นเอง